ฮัลโหล วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่สุดมินิมอลย่านรามอินทรากันค่ะ จะเป็นที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลย ถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือ Coach House Cafe คาเฟ่ที่มีดีไซน์แปลกตา ตกแต่งเป็นกระจกสไตล์ Glass House ค่ะ ขอบอกเลยนะว่าที่เนี่ยมุมถ่ายรูปเพียบ ที่เห็นเป็นสองตึกข้างๆกันเนี้ยนะคะ ตึกหนึ่งอ่ะจะเป็นคาเฟ่ ส่วนอีกตึกหนึ่งอ่ะจะเป็นฟิตเนส ใครอ่ะมากินขนมหวานแล้วรู้สึกผิด ก็เข้าตึกข้างๆไปฟิตเนสกันต่อได้เลย จุดถ่ายรูปที่ห้ามพลาดคือช่องทางเดินระหว่างตึก คาเฟ่และฟิตเนส บอกเลยจึ้งมาก มีที่นั่งเตรียมไว้ให้โพสท่าเก๋ๆ เข้ามาดูภายในร้านกันบ้าง ตัวร้านตกแต่งโทนสีขาวสลับกับลายไม้ เพดานสูงโปร่ง มีโต๊ะอยู่ด้านในประมาณ หกถึงเจ็ด โต๊ะไม่เยอะมาก มีเคาน์เตอร์สำหรับสั่งอาหาร เครื่องดื่ม ตู้เค้ก พิกัดร้าน Coach House Cafe อยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม ใกล้เดอะพรอมนาดแล้วก็ Fashion Island จุดสังเกตง่ายๆนะคะ หน้าซอยอ่ะมีเซเว่นอยู่ เลี้ยวเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรก็ถึงแล้ว ถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ Google Map ไว้ให้นะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็น มีที่จอดรถทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ